บ้าเอ๋ย ตอนนี้ข้าคงไม่ใช่มนุษย์แล้วสินะ ไม่ ตอนนี้เจ้าเพิ่งได้ปลุกสายเลือดของเผ่าปีศาจโลหิตขึ้นมาต่างหาก เผ่าปีศาจโลหิตเป็นชื่อที่น่ากลัวจริงๆ นี่มันเป็นพรสวรรค์สายเลือดอย่างนั้นหรอ เผ่าปีศาจโลหิตครั้งหนึ่งเคยทำให้ทั้งสวรรค์สั่นสะเทือน พรสวรรค์ของพวกเขานั้นล้วนทรงพลังอย่างมหาศาล แล้วทำไมเผ่าพันธุ์ที่แข็งแกร่งขนาดนี้ข้าถึงไม่เคยได้ยินชื่อกัน นั่นก็เพราะความอิจฉายังไงล่ะ เผ่าปีศาจโลหิตนี้มีความแข็งแกร่งและพรสวรรค์มากกว่าเผ่าอื่นตั้งแต่กำเนิด และในตอนนั้นเผ่าปีศาจโลหิตนั้นมีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ ท้ายที่สุดแล้วตระกูลทั้งหมดแห่งแดนสวรรค์ก็รวมพลังกันเพื่อทำลายเผ่าพันธุ์นี้ ในช่วง สี่ร้อย ปีในการเดินทาง ข้าได้ไปชมซากศพของเผ่าพันธุ์นี้ ที่นั่นข้าได้พบกับซากศพนับไม่ถ้วนในสงคราม ฉากนี้เป็นฉากที่น่าตกตะลึงมาก ทุกคนที่อยู่ในเผ่านี้ล้วนถูกสังหารทั้งหมด ในตอนนั้นที่พวกเรามาถึงมันก็สายไปแล้ว ท้ายที่สุดเทพธิดาก็ได้มอบสายเลือดของเผ่านี้ไว้ในจิตวิญญาณของข้า และให้ข้าตามหาคนที่คู่ควรและเหมาะสมกับมันที่สุด เฉินหลิน เจ้าจะต้องเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ หากมีคนรู้ เจ้าจะถูกตามล่าเพื่อสังหารอย่างแน่นอน อืม สายเลือดของปีศาจโลหิตนี้ได้ช่วยชีวิตข้าไว้ ข้าจะไม่มีวันบอกใครแน่นอน ในตอนนี้ข้าจะเป็นคนที่สืบทอดมรดกนี้เอง อืม ข้าจะคอยช่วยเจ้าเอง เหลือเขาอยู่แค่คนสุดท้ายแล้ว ฮ่า เจ้านั่นยังมีอารมณ์มากินอีกนะ หือ จบแล้วงั้นเหรอ ข้ายังไม่อิ่มเลย เจ้ารู้หรือเปล่าว่าในการสู้แต่ละครั้ง ข้าจะต้องใช้พลังงานมากแค่ไหน ไม่นานมานี้น้ำหนักของข้าเพิ่งลดไปตั้งหนึ่งกิโล ข้าจะต้องกินขนาดไหนเพื่อให้มันกลับมาน่ะเจ้ารู้ไหม เข้ามา พลังของเขาแข็งแกร่งมาก ดูเหมือนข้าจะรับมือคนเดียวได้ยากแฮะ มาสู้กับข้า ข้ามาช่วยเจ้าแล้ว ดูเหมือนพลังป้องกันของเขาจะสูงมาก แต่ในที่สุดมันก็จบสักที ใครบอกว่าจัดการข้าได้กัน ดูเหมือนข้าต้องเอาจริงแล้วสินะ เอาละ ตอนนี้ร่างกายของข้าเต็มไปด้วยพลังแล้ว เข้ามา พลังของเขาเพิ่มขึ้นมาเยอะเลย สำนักตงเทียนดูเหมือนจะยังมีมังกรซ่อนอยู่อีกแฮะ เข้ามาเลย จับเขาเอาไว้ เราต้องรีบจัดการเขาเดี๋ยวนี้ พลังของเขาสูงเกินไป อย่าให้เขาหลุดออกมาได้เด็ดขาด พลังของชายคนนี้แข็งแกร่งมาก นี่คือสิ่งที่พวกเจ้าต้องชดใช้ สกัดจุด อย่า การสกัดจุดของข้าทำอะไรเขาไม่ได้เลย ตอนนี้แย่แล้ว เข้ามาสู้กับข้านี้ เจ้าพวกมดปลวกไปตายซะ อะไรกัน กล้ากัดข้างั้นเหรอ ปล่อยซะ ปล่อยสิวะ หรือจะให้ข้าทุบเจ้าให้ตาย เฉินหลิน ไม่ต้องห่วง คราวนี้ให้ข้าเป็นคนช่วยเจ้าเอง เฉินหลิน อดทนหน่อยแล้วกัน ดูเหมือนมันจะได้ผลแฮะ พลังของเผ่านี้แข็งแกร่งจริงๆ เจ้าเป็นอะไรมากหรือเปล่า ข้าสบายดี นี่เป็นครั้งแรกที่ข้าใช้สายเลือดของปีศาจโลหิต ข้ารู้สึกได้ถึงพลังของพวกมัน ซึ่งเป็นสิ่งที่ท้าทายสวรรค์มาก ไม่แปลกเลยที่พวกมันจะถูกอิจฉา ความสามารถของเผ่าพันธุ์นี้ไม่มีใครเทียบได้แน่นอน แต่มันก็เป็นตามชื่อของพวกเขา พวกเขามีสัญชาตญาณแห่งการกระหายเลือดมากเกินไปเมื่อพวกเขาคลั่ง เจ้าก็น่าจะรู้สึกได้ นี่เป็นเหตุผลที่ทำไมข้าถึงให้เจ้าใช้ในเวลาที่วิกฤต ซ่งเถียน เจ้ากลัวว่าข้าจะสูญเสียความเป็นมนุษย์ไปอย่างนั้นหรอ ไม่ต้องห่วง ต่อให้ข้าจะมีสายเลือดของปีศาจโลหิต แต่ข้าก็ยังเป็นข้าคนเดิมไม่เปลี่ยน ดีแล้ว พวกเราไปรวมตัวกันเถอะ ดูเหมือนตอนนี้พวกเราจะสังหารคนของพวกนั้นไปประมาณสิบสองคนแล้ว เฮ้อ น่ารังเกียจ ในกฎที่พวกเขาตั้งขึ้นมา ไหนบอกว่ามีแค่ห้าคนเท่านั้นที่สามารถเข้าได้ในแต่ละกลุ่ม แต่ดูคนที่พวกเขาส่งเข้ามาสิ ไม่ต้องกังวลมากเกินไป ตอนนี้ด้วยกำลังของพวกเราแล้ว ตราบที่คนเหลือไม่มาก เราก็สามารถจัดการพวกเขาได้ งั้นพวกเราก็ไปล่าสมบัติกันเถอะ สมบัติงั้นเหรอ แม้นี่จะเป็นเพียงแค่การแข่งขันธรรมดา แต่สุดท้ายมันก็เป็นการแข่งขัน คนที่ชนะอาจจะมีโอกาสได้รับสมบัติก็ได้ ในส่วนลึกของแดนลับมีภูเขาสมบัติอยู่ ที่นั่นมีสมบัติมากมายที่สำคัญ แต่ก็ไม่ได้มีใครเข้าไปหลายพันปีแล้ว งั้นพวกเราก็ไปดูเถอะ ทำไมเจ้าพวกนั้นถึงยังไม่ออกมากัน ใช่ นี่มันก็เป็นเวลานานมากแล้ว หลี่ซ่งเทียนเองก็น่าจะถูกกำจัดไปแล้วนี่นะ อย่าบอกนะว่าพวกมันกำลังไปที่เขาเป๋าซางน่ะ เจ้าพวกนั้นไม่ประมาณความสามารถตัวเองจริงๆ ถึงจะเป็นศิษย์ของสองศาลามานาน ความสามารถของพวกเขาก็มีแค่พลังเท่านั้น จะเทียบกับพรสวรรค์ที่แท้จริงของซื่อถูเสี่ยวก็ไม่ได้ด้วยซ้ำ เฮ้อ พวกนั่นคิดจะไปเขาเป๋าซาง สมบัติของที่นั่นได้รับการปกป้องอย่างแน่นหนา มีแค่ผู้ที่มีพรสวรรค์ที่แท้จริงเท่านั้นจึงจะเข้าไปได้ แต่มันก็ผ่านไปตั้งพันปีแล้วก็ยังไม่มีใครได้เข้าไปเลย ที่นี่คือเขาเป๋าซาง มีการป้องกันถึงสามอย่างด้วยกัน ถ้าผ่านไปได้ก็มีโอกาสได้รับสมบัติแล้ว อีกด้านหนึ่ง ให้ตายเถอะ ทำไมข้าถึงเข้าไปไม่ได้กัน หยุดโจมตีเถอะ มันไร้ประโยชน์ พวกเจ้าเป็นใคร หืม มีคนเยอะเลยนี่ เจ้าไม่รู้จักข้าอย่างนั้นหรอ เจ้าเป็นศิษย์ของศาลาเหวินหยวน ทำไมเจ้าถึงยังมีชีวิตอยู่กัน ไม่รู้สิ แต่ข้าว่าเจ้าน่าจะมีชีวิตอยู่อีกไม่นานหรอก นี่เจ้ากำลังขู่ข้าอยู่หรือไง เจ้าหนู ข้าจะสอนบทเรียนให้เจ้าเอง ใครให้เจ้าขึ้นเสียงกับพวกเรากัน แง่ยกโทษให้ข้าด้วย ข้าผิดไปแล้ว พวกเจ้ามีกันกี่คน นอกจากข้าแล้วก็ยังมีอีกสามคนที่อยู่ข้างใน บ้าเอ้ย ทำไมคนจากศาลาเหวินหยวนถึงได้แข็งแกร่งขนาดนี้กัน อย่าบอกนะว่าพวกที่โจมตีก่อนหน้านี้ตายกันหมดแล้ว ความแข็งแกร่งของพวกเขาอยู่ระดับไหนกัน เอิม ดูเหมือนจะแข็งแกร่งกว่าข้าเล็กน้อย ก็ได้ ข้าจะลองเชื่อเจ้าดู หมายความยังไง เขาเชื่อที่ข้าพูดอย่างนั้นหรอ ข้าอ่อนแอถึงขนาดที่พวกเจ้าดูถูกเลยอย่างนั้นหรอ นี่ข้าอ่อนแอขนาดนี้เลยจริงๆหรอ งั้นพวกเราก็เข้าไปกันเถอะ อยากจะเข้าไปอย่างนั้นหรอ คิดว่ามันจะเข้าไปได้ง่ายขนาดนั้นเลยหรือไง ถ้าเข้าไปง่ายขนาดนั้นข้าเองก็คงไม่ติดอยู่ตรงนี้หรอก งั้นข้าขอลองเข้าไปก่อนแล้วกัน ต้องการที่จะหยุดข้าอย่างนั้นหรอ ไม่มีทาง เจ้าเด็กนั่นโชคดีซะจริง ไม่มีปัญหา ข้าเข้าไปก่อนแล้วกัน พี่เสียงเทียนเข้ามาเลย อะไรกัน ทำไมเจ้าเด็กพวกนี้ถึงเข้าไปได้ง่ายขนาดนั้นกัน ข้าเข้าไปไม่ได้ ผู้อาวุโสช่วยข้าทีสิ เฮ้อ อย่างน้อยก็ยังมีคนที่เข้าไปไม่ได้อยู่บ้างแฮะ ไม่ต้องห่วง ข้าอยู่ที่นี่ไม่มีอะไรขวางเจ้าได้ทั้งนั้นนั่นแหละ สมแล้วที่เป็นท่านผู้อาวุโส อะอะไรกัน เมื่อกี้พลังของโฮเป๋าจุนเปลี่ยนไป มีบางอย่างผิดปกติแฮะ ดูเหมือนข้าเองก็จะไม่สามารถเข้าไปได้แฮะ สายเลือดปีศาจโลหิต ตาข้าแล้ว เฮ้ยนี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน ทำไมเจ้าพวกนี้ถึงเข้าไปได้ง่ายขนาดนั้นกัน นี่มันบ้าไปแล้ว พวกเขาทั้งหมดล้วนเป็นอัจฉริยะ อย่าบอกนะว่าศาลาเหวินหยวน จะให้กำเนิดขุมกำลังที่แข็งแกร่งเหมือนเมื่อหลายสิบปีก่อน เหล่าอัจฉริยะที่แข็งแกร่งที่ไม่มีใครเทียบในประวัติศาสตร์